พาคุณผู้ชมไปดูคลิปนี้เป็นมอเตอร์ไซค์ขับรถขึ้นไปบนทางเท้าหรือว่าฟุตบาทซึ่งเขาห้ามขึ้นอยู่แล้วถูกไหมฮะขับย้อนศรไปอีกแล้วไปเฉี่ยวชนกับคู่กรณีบนทางฟุตบาท
ค่ะ อืม ค่ะ
คู่กรณีก็ดำเนินการตักเตือนแต่คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ยอมฮะไปดูคลิปนี้เลยครับ
มึงมีสิทธิ์อะไรมึงมาถ่ายกูอะฮะ แล้วถ่ายแล้ว มึงมาถ่ายทำไมอ่ะ ไม่ใช่มึงมาถ่ายทำไม ถ่ายกูไว้ ไม่ใช่มึงคิดว่าพี่เป็นทหารพี่จะมากางกับผมทำไม มึงดูนะ แล้วแต่ค่ารักษาผมจ่ายทั้งหมด ผมไม่จ่าย พี่มาต่อยผมเองกล้องนี้กล้องเนี่ย ต่างคนต่างต่อยมึงมีสิทธิ์อะไรมึงมาถ่ายกูอะ
อ้าว ๆ
นี่คุณผู้ชมเสื้อผู้ชายเสื้อขาวนี่เขาบอกเป็นผู้ยิ่งใหญ่นะรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่หลายคน
อุ๊ย ตายแล้ว ค่ะ
ผู้ชายคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมาบนฟุตบาทฮะแล้วก็ขี่ย้อนศรมาด้วยความเร็วเกือบจะไปเฉี่ยวชนคู่กรณีที่เขาเดินปกติของเขาอยู่จนมีการเข้าไปตักเตือนต่อว่าว่าไม่ควรนำรถขึ้นมาขี่บนทางเท้าและก็ถ่ายคลิปเพื่อใช้เป็นหลักฐานอีกฝ่ายเลยไม่พอใจฮะปรีเข้ามาแย่งโทรศัพท์จนมีปากเสียงกระทบกระทั่งตามคลิปนี่แหละฮะคุณผู้ชมสุดท้ายคนขับรถมอเตอร์ไซค์ โทรไปเรียกพรรคพวกมาอีก บอกผมเป็นผู้กว้างขวางรู้จักคนใหญ่คนโตในพื้นที่ มีการแจ้งพิกัดด้วยนะครับว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นแถวแถวพหลโยธินกรุงเทพมหานครคือไม่มีใครรู้ว่าเหตุการณ์นี้สุดท้ายมันจบลงยังไงนะครับเพราะว่าคลิปเนี่ยจบลงเพียงแค่นี้แต่ทีนี้คุณผู้ชมฮะให้ข้อมูลเพิ่มเติมคือเราก็รู้ด้วยสามัญสำนึกของทุกคนอยู่แล้วว่า เอารถขึ้นมาขี่บนทางฟุตบาทหรือว่าทางเท้าไม่ได้ ยกเว้นรถลากเข็นสำหรับเด็กทารกหรือว่าคนป่วยคนพิการเท่านั้นเอง
ค่ะ
ถ้าคุณเอาขึ้นมาแบบนี้เนี่ยมีโทษตั้งแต่ปรับตั้งแต่ สี่ร้อยถึง หนึ่งพัน บาทและในส่วนคดีอาญาก็มีโทษปรับไม่เกิน ห้าพัน บาทด้วยกันนะครับเรียกได้ว่าการขี่รถจักรยานยนต์บนทางเท้าเนี่ยนอกจากจะเป็นความผิด ในคดีจราจรทางบกแล้วยังเป็นความผิดของกฎหมายอาญาด้วย
ทั้ง ๆ ที่มีความผิดโทษก็ไม่ได้ว่าน้อยนะแต่สังเกตไหมเวลาเราเดินบนทางเท้า
ครับ ใช่ครับ
เวลามอเตอร์ไซค์วิ่งมาเนี่ย เราเนี่ยคนเดินเท้าเจ้าของบาทวิถีตัวจริง แต่เราเกรงใจนะ เราต้องไปฝ่ายหลบ ๆ นะ
ครับ
กลัวจะโดนพี่เขาเฉี่ยว นี่พอไปบอกก็กลายเป็นแบบนี้อีกอะดูสิคะ
ครับ
อะ ฝากเจ้าหน้าที่ช่วยไปตรวจสอบหน่อยนะคะ
วันดี สนุก ฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้